พามาชมต้นแจงครับนี่เป็นงานศิลปะจากธรรมชาติของทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับต้นแจงนั้นเป็นต้นไม้ที่มีความโบราณและก็มีความสวยงามในเชิงศิลปะนะครับต้นแจงต้นนี้ครับมีความสวยตั้งแต่ฐานรากครับลำต้นสีผิวอายุและก็กิ่งก้านด้านบนครับมีความสวยครบทั้ง3ส่วนครับ นั่นคือฐานรากสวยงามครับลำต้นนั้นมีความเป็นศิลปะครับและก็กิ่งก้านด้านบนนั้นก็รับกันได้ด้วยดีครับ มีอายุที่เก่าแก่โบราณครับ สมเป็นยอดขุนพลเอกของทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับต้นแจงนั้นเป็นต้นไม้ที่มีมากในทางจังหวัดกาญจนบุรีครับทางสุพรรณบุรีครับทาง จังหวัดนครปฐมครับและก็ราชบุรีครับฝั่งทิศตะวันตกของประเทศไทยครับต้นแจงนั้นเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามครับและต้นแจงต้นนี้ครับผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดีครับลำต้นขนาดใหญ่ครับใช้พื้นที่ในการปลูกประมาณสัก3 เมตรครับได้ต้นแจงที่มีความสวยงามครับได้ต้นแจงที่มีอายุเก่าแก่ครับและได้ต้นแจงที่มีกิ่งก้านสวยงามรับกันได้ด้วยดีแบบนี้ครับท่านไหนที่มองหาไม้ขุดล้อมเกรดพรีเมียมครับไม้ขุดล้อมเพื่อนำไปโชว์ที่บ้านที่สวยของท่านครับเพื่อนำไปโชว์ที่อาณาจักรของท่านสักหนึ่งต้นนะครับตอนนี้เน้นโชว์ครับเน้นความสวยงามก็คิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดคิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ